ชีวิตต้องการอิสรภาพ แต่หลายๆครั้งเรากลับไม่ได้รับอิสรภาพ หรือเราไม่ได้ให้อิสรภาพกับคนรอบข้าง กับคนที่เราอยู่ร่วมด้วย เช่น โค้ชพี่อุ้มเคยมีสามีเมื่ออดีตที่มีสามีแต่วันนี้เลิกลากันแล้ว เพราะสาเหตุอะไร เพราะโค้ชพี่อุ้มก็มีความคาดหวังค่ะว่า เมื่อเราแต่งงานแล้วเราต้องการให้สามีเราเก่ง สร้างฐานะดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี ในภาพความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งต้องการให้ผู้ชายนั้นโรแมนติก ต้องการให้ผู้ชายนั้นเป็นผู้ชายที่เก่ง ที่สร้างครอบครัวมีรายได้มีฐานะที่ดี แล้วก็พาลูกๆ พาโค้ชพี่อุ้มเที่ยวได้อย่างผู้หญิงที่มีความฝัน แต่แล้วเมื่อเขาทำให้เราไม่ได้ความฝันนั้นมันพังทลายลง เราก็ไปตัดสินเขาอีกว่าไม่มีประสิทธิภาพ แล้วยังทำร้ายชีวิตเราด้วย เมื่อเราตัดสินเขาแบบนี้ทำให้เราไม่ยกย่อง เมื่อเราไม่ยกย่องเขาปุ๊บค่ะ ทำให้เราตัดสินใจเลิกลา เพราะว่าเราคิดว่าชีวิตนี้ เขาทำให้เราไม่ได้ ในขณะที่มีเกิดความคิดแบบนี้ ก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าสิ่งที่คิดนี่ผิดหรือถูก แต่การที่เลิกมาในวันนั้นคิดว่าถูกค่ะ แต่เมื่อได้มาพัฒนาตนเองในการเรียนศาสตร์พัฒนาตนเองเนี้ย ทำให้โค้ชพี่อุ้มได้รู้ว่า การที่เราคาดหวังสามีเราให้เป็นในสิ่งที่เราต้องการ มันทำให้เราผิดหวัง แล้วทำให้สามีเราไม่มีอิสระภาพในการคิดในการกระทำ จึงทำให้โค้ชพี่อุ้มได้เข้าใจว่าเราต้องให้อิสระภาพ แล้วเราไม่คาดหวังความสุข หรือคาดหวังให้เขามาสร้างชีวิตให้กับตัวเรา แต่เราต้องรู้จักยอมรับและหาความสุขให้ตัวเอง ไม่เรียกร้องความสุข ไม่เรียกร้องเงินทอง ไม่ไปเรียกร้องชีวิตที่ให้คนอื่นทำให้ชีวิตเรานั้นเป็นในสิ่งที่เราต้องการ เราต้องรู้ว่าคนอื่นเขามีสิทธิ์ที่จะมีวิถีทางความคิดเป็นตัวของตัวเอง นั่นจึงทำให้โค้ชพี่อุ้มได้รู้ว่าต้องรู้จักไม่เรียกร้องและไม่คาดหวังจากผู้อื่น